และสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาร้านเติมเกมในราคาที่ประหยัด ผมก็แนะนำร้าน Over Top Up เลยนั่นเองครับ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขารับเติมเกมอื่นๆ และรวมไปถึงเดคาลอนจีในราคาที่ถูกและโคตรประหยัดสุดๆ ซึ่งถ้าใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อทางร้านได้ที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ และก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะครับ ช่องของเราก็ได้เปิดฟีเจอร์ Super Thanks และ Super Chat ตอนไลฟ์สด ซึ่งท่านผู้ชมสามารถมองหาสัญลักษณ์ขอบคุณ และสัญลักษณ์ดอลลาร์ตอนไลฟ์สด เพื่อ support ช่องของเราได้เลย ซึ่งมันก็จะทำให้ใครที่ใช้งานฟีเจอร์นี้ ก็จะมีสีแชทที่เป็นเอกลักษณ์กว่าชาวบ้านเขา และต้องกราบขอบพระคุณมากครับ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมผลงานของเรามาโดยตลอด และก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะพบผมครั้งครับกับช่อง Dark Sky ครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็มีเกมมือถือสุดฮิตครับ ที่อยากจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกแล้วครับ ชื่อเกมว่า Summoners War Chronicles นั่นเองครับ ซึ่งณตอนนี้นะครับในทางตัวเกมเนี่ยก็ได้ทำการเปิดบริการครับ ในส่วนของโซนทวีปอเมริกาและแคนาดานั่นเองครับ ก็สำหรับใครที่สนใจเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยจำเป็นนะครับที่จะต้องต่อ วี พี เอ็น ครับในการเข้าร่วมเล่นนั่นเองนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับจากที่ว่าผมเนี่ยได้ทำการลอง test มานะครับสำหรับใครที่ว่าอยากจะเล่นเนี่ยในทางตัวเกมจะอนุญาตให้เราเนี่ยสามารถเล่นได้ในส่วนของสมาร์ทโฟนครับและรวมไปถึงครับในส่วนของ Windows และในส่วนของ Steam เท่านั้นครับส่วนเจ้าโปรแกรม Emulator เนี่ยผมเนี่ยลองมาหลายตัวแล้วนะท่านผู้ชมครับเหมือนกับว่าตัวเกมเนี่ยเขาเนี่ยได้ทำการบล็อกนั่นเองนะครับและสำหรับ part นี้นะครับผมเนี่ยก็จะพาไปดูบรรยากาศต่างๆ ภายในตัวเกม ว่าที่จริงแล้วเจ้าเกมนี้มันมีระบบลูกเล่นอะไรที่น่าสนใจบ้าง และถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราก็จะรับชมคลิปวิดีโอกันได้เลยครับ ไปครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับ และในส่วนของระบบแรกครับที่ว่าผมเนี่ยจะมาทำการรีวิวครับ นั่นก็คือในส่วนของระบบการเลือกคลาสสายอาชีพเริ่มต้นของสำหรับเจ้าเกมนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งสำหรับเจ้า Summoner นะครับในส่วนของเวอร์ชันนี้เนี่ยเราเนี่ยจะสามารถครับเลือกตัวละครได้เพียงสามคลาสสายอาชีพเท่านั้นนะครับ ซึ่งสำหรับเจ้าตัวละครแรกครับท่านผู้ชมครับไอตัวนี้เนี่ยจะโดดเด่นในเรื่องการ support นะครับก็รูปร่างหน้าตาของน้องเขาเนี่ยก็จะเป็นโลลิสาวน้อยนั่นเองนะครับส่วนตัวละครต่อมาครับไอตัวนี้เนี่ยจะเป็นสายเวทหรือว่านักเวทนั่นเองแหละท่านผู้ชมนะครับก็สำหรับใครครับที่ชื่นชอบตัวละครที่สามารถทำ damage ได้หนักๆเนี่ยก็สามารถเลือกเล่นเจ้าอาชีพนี้ได้เลยนะครับส่วนสายอาชีพสุดท้ายครับไอตัวนี้เนี่ยจะเป็นคล้ายๆอารมณ์แบบ guardian นั่นเองนะครับก็น่าจะเป็นตัวละครสายอาชีพครับที่น่าจะถึกที่สุดและภายในเกมนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นครับในทางระบบจะทำการ fix เพศของตัวละครนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราเนี่ยไม่สามารถทำการเลือกได้ครับว่าเราเนี่ยจะเล่นตัวละครผู้ชายหรือว่าตัวละครผู้หญิงนั่นเองและนอกจากนั้นแล้วนะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองสังเกตดูให้ดีๆเห็นไหมมันเนี่ยก็จะมีในส่วนของ background นะครับซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยสามารถครับเนี่ยทำการปรับเปลี่ยนได้นะครับแต่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยจำเป็นนะที่จะต้องทำนะครับเนี่ยตามเงื่อนไขที่ระบบเขากำหนดซะก่อนนะครับในส่วนฉากด้านหลังเนี่ยมันเนี่ยก็จะทำการปลดล็อกนั่นเองนะครับ พอท่านผู้ชมเนี่ยทำการเลือกสายอาชีพครับที่พึงพอใจได้แล้วครับในทางระบบก็จะพาเรานะครับมาทำการตกแต่งในส่วนของรูปร่างโมเดลของตัวละครครับซึ่งตรงด้านซ้ายครับจะเป็นในส่วนของ costume นะครับซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยสามารถนะครับเลือกลองใส่ดูได้นะครับส่วนตรงด้านขวานะฮะท่านผู้ชมครับอันนี้เนี่ยจะเป็นนะครับในส่วนของรูปร่างใบหน้านะครับซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยสามารถนะครับเนี่ยเลือกสีผิวก็ได้นะครับหรือว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะเลือกสีดวงตาก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่ครับพอท่านผู้ชมเนี่ยตกแต่งเสร็จแล้วครับก็ทำการกด next ได้เลยนะครับในทางระบบก็จะพาเรานะครับมาทำการเลือกในส่วนของทรงผมครับแล้วเสร็จทีนี้เนี่ยท่านผู้ชมก็สามารถครับเลือกในส่วนของเฉดสีของทรงผมเลยก็ได้นะครับพอท่านผู้ชมเนี่ยทำการตกแต่งครับรูปร่างโมเดลจนพึงพอใจได้แล้วนะครับเนี่ยก็ทำการกดตรงนี้ได้เลยนะครับจากนั้นแล้วก็ทำการกดโอเคครับแล้วเขาเนี่ยก็จะพาเรานะครับเนี่ยไปเริ่มเล่นเกมได้เลยนั่นเองครับผม เอาล่ะครับท่านผู้ชมครับเสร็จทีนี้นะครับเราลองมาดูในส่วนของบรรยากาศตัวเกมครับและก็รวมไปถึงครับในส่วนของระบบต่างๆภายในเกมกันบ้างนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าสำหรับเจ้าเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมแนว MMORPG แนวเก็บเลเวลนั่นเองครับซึ่งเขาเนี่ยก็จะมีในส่วนของระบบ auto quest ครับหรือว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะปล่อยให้มันเนี่ย auto farm ก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่นะครับซึ่งแน่นอนครับว่าสำหรับเจ้าเกมนี้เนี่ยมันเนี่ยก็จะมีในส่วนของระบบธาตุเนี่ยพ่วงเข้ามาด้วยครับซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยสามารถสังเกตได้ที่ monster นะครับว่า monster ประเภทนั้นเนี่ยหรือว่าตัวนั้นเนี่ยมันเป็นธาตุอะไรนะครับให้ดูจากสีของมันนั่นเองนะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดจิ้มนะครับมาในส่วนของระบบฟังก์ชัน book นะครับจากนั้นแล้วครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยมองหาคำว่า Monster Book นะครับเนี่ยเห็นไหมถ้าหากว่าเป็นธาตุไฟเนี่ยในส่วนของรูปร่างโมเดลของ Monster นะครับและรวมไปถึงครับเนี่ยสีผิวหรือว่าชุดเสื้อผ้ามันก็จะเป็นสีธาตุนั้นๆนะครับอย่างเช่นครับถ้าเป็นธาตุไฟตัวก็จะแดงทั้งตัวนะครับส่วนธาตุน้ำก็จะเป็นสีฟ้านะครับแล้วเสร็จทีนี้นะท่านผู้ชมลองไปดูในส่วนของรายละเอียดของตัวละครกันบ้างนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นช่องอุปกรณ์สวมใส่นะครับซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยก็สามารถส่องดูได้นะว่าตัวละครของเรามีค่า status เท่าไหร่แล้วนะตอนนี้นะครับต่อต่อมาครับก็จะเป็นในเรื่องของระบบ skill นะครับซึ่งแน่นอนครับว่าเขาเนี่ยก็จะมีในส่วนการ preview skill ด้วยนะครับเนี่ยสามารถกดดูได้นะครับซึ่งแต่ละธาตุนะท่านผู้ชมครับในส่วนของ effect skill เนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับและนอกจากนั้นแล้วครับมันเนี่ยก็ยังจะมีในส่วนของ skill passive แยกย่อยนู่นนี่นั่นอีกนะครับซึ่งผมต้องบอกเอาไว้เลยครับว่าในเรื่องของ skill ของเจ้าเกมนี้มันมีค่อนข้างที่จะเยอะจัดๆนะครับเนี่ยกดจิ้มครับเห็นไหมเป็นธาตุไฟครับซึ่งในช่วงแรกๆเนี่ยผมแนะนำว่านะถ้าหากว่าท่านผู้ชมเนี่ยติดในส่วนของ monster ธาตุไหนนะครับก็ให้เราเนี่ยทำการอัปเกรดครับในส่วนของธาตุ skill เนี่ยเป็นธาตุที่ว่าสามารถชนะในส่วนของ monster ธาตุนั้นๆได้ไปก่อนนะครับส่วนอันต่อมาครับก็จะเป็นในเรื่องของระบบการอัปเกรดอุปกรณ์นั่นเองนะครับซึ่งเขาเนี่ยก็จะใช้ item ด้วยนะครับในการตีบวกแต่ละครั้งนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการอัปเกรดไปเลยก็แล้วกันนะครับเนี่ยเห็นไหมบวกสองแล้วนะครับแล้วเสร็จทีนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะท่านผู้ชมครับว่าในโซนของอเมริกาหรือว่าแคนาดาที่ว่าเขาเนี่ยได้ทำการเปิดบริการณตอนนี้เนี่ยมันพ่วงในส่วนของระบบ เอ็น เอฟ ที หรือเปล่านะเพราะถ้าหากว่าท่านผู้ชมลองสังเกตดูให้ดีๆเห็นไหม มันเนี่ยก็จะมีคำว่า Exchange Center นะครับเนี่ยมันจะเป็นเพชรแล้วก็เป็นคล้ายๆรูปไอคอนเหรียญนะอันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่ามันมี เอ็น เอฟ ที หรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆครับว่าในส่วนของระบบฟังก์ชันนี้จะปลดล็อกให้กับเราตอนเลเวล สี่สิบสอง นั่นเองนะครับอันนี้เดี๋ยวผมต้องลองเล่นไปดูก่อนนะท่านผู้ชมไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่านะครับเสร็จทีนี้นะท่านผู้ชมลองไปดูในส่วนของระบบต่อมากันบ้างครับอันนี้จะเป็นในส่วนของ costume นะครับซึ่งพอท่านผู้ชมเนี่ยทำการดาวน์โหลดมาครับไอ้ท่านผู้ชมเนี่ยไปทำการรับไอเทมที่กล่องจดหมายนะครับในทางระบบก็จะทำการมอบในส่วน costume ให้กับเราเนี่ยหนึ่งเซตไปเลยนะครับอันนี้ผมเล่นนักเวทนะท่านผู้ชมครับก็ในส่วนของแฟชั่นที่ว่าเขาให้มาก็ค่อนข้างที่จะน่ารักครับเสร็จทีนี้นะท่านผู้ชมเนี่ยสามารถทำการส่องดูได้ครับว่า costume ของเจ้าเกมนี้เนี่ยมันมีเซตอะไรบ้างนะครับซึ่งรู้สึกว่าเราเนี่ยสามารถทำการ craft ได้ด้วยนะท่านผู้ชมครับเห็นไหมมันก็จะมีไอเทมต่างๆนะครับซึ่งเขาเนี่ยก็จะบอกด้วยครับว่าช่องทางการได้รับนะครับไอเทมแต่ละชนิดเนี่ยเราเนี่ยสามารถหามาได้จากช่องทางไหนนะครับเนี่ยให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดจิ้มครับไปคำว่า move ครับเดี๋ยวมันเนี่ยก็จะพาตัวละครของเราครับไปฟาร์มหาวัตถุดิบต่างๆนั่นเองครับเนี่ยเห็นไหมมีเยอะแยะมากมายนะครับส่วนอันสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับก็น่าจะเป็นในเรื่องของค่า status พิเศษนั่นเองนะครับเพราะถ้าหากเราเนี่ยสามารถครับครอบครองนะครับหรือว่าสวมใส่ไอเทมครับในส่วน costume เนี่ยครบเซตครับท่านผู้ชมก็จะสามารถได้รับในส่วนของค่า status พิเศษเห็นไหมมีค่อนข้างที่จะเยอะแยะมากมายนะครับก็ในเรื่องของระบบ costume ก็จะประมาณนี้นะครับเสร็จทีนี้ครับท่านผู้ชมลองไปดูในส่วนของ dungeon กันบ้างนะครับซึ่งแน่นอนแหละว่าตอนนี้เนี่ยตัวที่ว่าผมเล่นเนี่ยมันเนี่ยได้ทำการปลดล็อกในส่วนของปาร์ตี้ dungeon นะครับอันแรกเท่านั้นนะซึ่งมันเนี่ยก็ยังจะมีอีกสองอันด้วยนะท่านผู้ชมอันนี้ยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับก็ให้เราเนี่ยทำการกดจิ้มเข้ามาได้เลยครับซึ่งในส่วนของ dungeon ปาร์ตี้ครับท่านผู้ชมครับก็จะเป็นช่องทางครับที่เราเนี่ยจะสามารถหาไอเทมระดับสูงได้นั่นเองนะครับเนี่ยเห็นไหมแต่ว่าเป็นดันหลังๆเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมเนี่ยจะสามารถครับเนี่ยหาอุปกรณ์ระดับสีส้มนะครับหรือว่าสีทองนี่แหละท่านผู้ชมซึ่งจากที่ว่าผมลงเนี่ยอันนี้กด auto ไม่ได้นะซึ่งผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะท่านผู้ชมครับว่าครั้งแรกเนี่ยต้องเล่น manual ไปก่อนหรือเปล่าพอลงรอบต่อไปมันน่าจะ auto ได้อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันส่วนอันต่อมาครับท่านผู้ชมครับก็จะเป็นในเรื่องของ dungeon เหมือนกันนะครับแต่ว่าในส่วน dungeon ตัวนี้เนี่ยพอเราท่านผู้ชมเนี่ยทำการลงครับท่านผู้ชมเนี่ยจะได้รับครับในส่วนของน้ำยาค่า เอ็กซ์ พี ครับที่เราเนี่ยจะสามารถเอาไอเทมพวกนี้แหละไปเพิ่มระดับเลเวลครับให้กับ summoner นะครับภายในทีมของเราได้นั่นเองนะครับซึ่งมันเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นชั้นต่างๆด้วยนะท่านผู้ชมเห็นไหมซึ่งชั้นหนึ่งเนี่ยผมผ่านไปแล้วนะครับแต่ว่าอยากจะลงอีกก็เป็นชั้นสองนะครับชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้ายิ่งมันเป็นชั้นที่มากขึ้นในส่วนของไอเทมก็จะสามารถได้รับมากขึ้นนั่นเองแล้วเสร็จทีนี้นะท่านผู้ชมลองมาดูในส่วนของระบบฟังก์ชันครับ monster นะครับหรือว่า summoner ภายในทีมของเรานั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนแหละมันก็จะใช้น้ำยาตัวที่ว่าเราเนี่ยได้มาจาก dungeon ตัวเมื่อตะกี้นะท่านผู้ชมครับมาทำการอัพระดับเลเวลให้กับเขานะครับยิ่งเขาเนี่ยมีเลเวลที่เยอะขึ้นครับในส่วนของค่า status เนี่ยมันเนี่ยก็จะเยอะขึ้นนั่นเองนะครับ เสร็จทีนี้ครับท่านผู้ชมเนี่ยสามารถครับเนี่ยทำการอัพระดับเลเวลนะครับในส่วนของ skill ของพวกเขาได้นะครับซึ่งเขาก็จะมีเงื่อนไขนะซึ่งเราเนี่ยต้องหาครับเนี่ยในส่วนของเศษชิ้นส่วนพวกนี้แหละมาทำการอัพระดับเลเวลนะครับในส่วนของ skill นั่นเองนะครับแล้วเสร็จทีนี้มันเนี่ยก็ยังจะมีในส่วนการ Evo แล้วก็ Awake ด้วยนะซึ่งอันนี้ผมคาดว่านะแต่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยมีในส่วน Summoner ครับที่เป็นเกรดระดับสามดาวเนี่ยท่านผู้ชมสามารถเพิ่มระดับดาวให้กับมันได้นะครับส่วนอันนี้แหละท่านผู้ชมครับก็จะเป็นในเรื่องการสุ่มกาชาปองนะครับก็เซิร์ฟเวอร์อเมริกาหรือว่าแคนาดาเนี่ยตัว rate หน้าตู้นะครับท่านผู้ชมจะเป็นในส่วนธาตุน้ำนะครับซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยก็สามารถดู rate ของมันได้นะว่าจะมีโอกาสออกเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ทำการเฉลี่ยมาแล้วนะครับ Summoner ครับตัวระดับห้าดาวจะมีโอกาสออกเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะท่านผู้ชมฟังไม่ผิด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับก็ทำการครับลองมาสุ่มดูนะครับซึ่งสำหรับเจ้าม้วนสกอร์ในการสุ่มกาชาเนี่ยเราเนี่ยก็ได้มาจากหลายช่องทางจัดๆเลยนะท่านผู้ชมครับเพราะว่ามันใช้เยอะไงในการอัปเกรดนะครับมันก็เลยแจกเยอะนะครับก็ไม่ว่ากันนะท่านผู้ชมสายฟรีนะครับหาได้แบบเรื่อยๆเหมือนกันนะครับก็โดยรวมแล้วนะท่านผู้ชมครับสำหรับบรรยากาศของเจ้าตัวเกมนะครับและก็รวมไปถึงระบบฟังก์ชันแบบคร่าวๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาร่วมเล่นครับในส่วนของลิงก์ดาวน์โหลดเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการแปะเอาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอเลยนั่นเองครับผม และก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ที่ผมได้มานำเสนอสำหรับ part นี้และถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้หรืออยากจะดู part ต่อไปยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม